ข้างหม้อนะครับ ใส่แก๊สเลยง่ายดี <laughs> ก็จะเอาเตาอะไรมันยานต้มบ่เปื่อย ต้มน้ำเลยครับ เอาแก๊สเลยง่าย ก็ได้อย่างนี้มากครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเด้อผมเทเบิ้ง ได้ปากน้ำมานะครับพี่น้อง ปากน้ำงามๆพี่น้องเด้อโอ้หน่อยหน่อย นะครับเห็นไหมครับ ปากน้ำ ว่าจะมาต้มไปเปื่อยเลยครับ จิ้มกับน้ำจิ้มนะครับเนาะกับแจ่วขมๆนะครับพี่น้องนะนะครับ นี่ก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นะครับ ฉลองฉลองถาดใหม่ <laughs> ฉลองถาดใหม่นะหมือนี้ครับพี่น้องถาดเพิ่งได้ถาดมาใหม่ครับพี่น้อง ไม่ไหม้เลยนะครับมามานี่ <laughs> งามขนาดพี่น้อง หั่นนี่ก่อน หั่นข้าวนะครับ ใส่เกลือนะครับพี่น้อง ใส่เกลือจังน้อยหนึ่ง ลวก ใส่ข่าตะไคร้ เฮ็ดกินง่ายๆครับพี่น้อง <laughs> อาหารบ้านเฮานะครับเด้อ เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งมานี่ น้ำเดือดเลยนะครับเด้อ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป ปิดฝาหม้อ หากน้ำ ใส่หากน้ำพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดไปน้ำ ครับก็ใส่ใบมะกรูดครับหากมันครับมันจะหอม ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วครับ มือด้วยครับเด้อ มันยังมันเดือดอยู่ <laughs> รอมันเดือดนะครับ ใส่กัน อ่ะนะครับ อ่ะหม้อก็เดือดเลยพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย หากน้ำงามๆ ครับโอ้ยงามๆเลยพี่น้องเด้อนะ ใส่เข้าไปเลยครับ ต้มให้มันเปื่อยครับพี่น้องรอจะข้าวแล้ว นี่ละนะครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับวันนี้มาพอกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ก็ได้ ปากน้ำมาครับพี่น้องนะครับปากน้ำงัวนะครับเนาะนะครับปากน้ำมาได้โซมาสองปากเลยพี่น้องงามงามพี่น้อง <laughs> นะครับนะครับ อ่ะมากินบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าเมื่อกี้เฮ็ดพี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องเนาะอันนี้ก็ลวกจิ้มนะครับพอดีเป็นเป็นน่องลาย เมื่อเมื่อก่อนกินน่องลายกับตับมาเออแซ่บพี่น้องก็เลยเอามาจัดอีกนะครับแต่ว่าลวกจิ้มพี่น้องเด้อนะครับลวกจิ้มมานะครับแจ่วเขาก็เฮ็ดเรียบร้อยเนาะนะครับก็มีข้าวเหนียวมีผักสะเดาผักสะเดาย่างพี่น้องย่างมาบางหันนี่แหละครับผมนะครับ แล้วก็ผักนอกนะครับผักนอกใบบัวบกนะครับนะ แซ่บๆน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ก็เทียมนะครับ พริกนะครับเผ็ดๆเลยบัดนี้ อันนี้ก็บอนซอยได้ซอยนะครับอ่ะเปิด อันนี้ก่อนพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันนะพี่น้องเด้อนะครับ อุ้ยยิบเขาห่อนๆเนี่ยเนาะ มันติด มันหลายๆ มันเต็มเต็มติ๊บครับพี่น้อง <laughs> ล้นติ๊บ อันนี้ที่เห็นอยู่เลยครับพี่น้องเป็นบังข้าวหลามนะพี่น้องเด้อนะครับ ได้บังข้าวหลามมาเดี๋ยวไปกินตบถ่ายนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแกพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ น่า บังข้าวหลาม ข้าวหลาม โอ้โห นะพี่น้องข้าวหลามโอ้ <laughs> ข้าวหลามเสียบๆแน่นอนแหละบ่นี้เอาเอาไว้ข้างๆนี่ ไว้ตบถ่ายครับพี่น้องกินตอนตบถ่ายนะครับ โอ้ มีของหวานน้ำเด้อบัดนี้เด้อ ฮะเดี๋ยวจัดการเลยพี่น้องโอ้หลายบัดนี้ มื้อนี้ก็แซ่บของแท้แน่นอนพี่น้อง <laughs> ปากน้ำกับลวกจิ้มนะครับเนาะ อ้าวมานี่ซอยเลยซอยตอนใหญ่กันนะ เคยกินเทื่อนึงครับพี่น้องปากน้ำนี่แซ่บแซ่บเลยพี่น้องเด้อแต่ว่าเราต้อง เรื่อง ต้มเขาก็ต้องพยายามต้มให้มันเปื่อยๆ ถ้าต้มเปื่อยมันก็ยำไปพลอยพี่น้อง ยำพลอยยำ มันอ่อนนะครับ แต่บางคนถ้าต้มบ่บ่เปื่อยมันก็สิยำยาก <laughs> นะครับ โอ้ตอน ใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ปากน้ำ ตอน จัดตอนใหญ่ๆแล้วครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศอยู่ตรงไฮ่ตรงนาเก่าพี่น้องบรรยากาศเขางามเลยแหละเอาแต่อาจจะมีลมแน่นะครับเด้อ ขอโทษหลายๆนะครับ ลงทะเลแล้ว หมู่บ้านลงทะเลมาแล้ว <laughs> มื้อนี้เปลี่ยนแนวนะครับผม เอาปากหนาเบิ่งเอาแบบสุกๆนะครับพี่น้องลวกจิ้มกับสุกๆเลยนะครับ สลับข้อกินสุกนะครับมื้อนี้นะครับ ตอนซอยตอนใหญ่เลยพี่น้องเด้อ ตอนบักใหญ่นึงบัดนี้ <laughs> ยังไง โอ้ยน้ำลายแตกครับพี่น้อง <laughs> นะครับเอาก็เลยนะ จิ้มก่อนพี่น้องเด้อ อืม อืมตอนใหญ่เนาะยำบ่ขาด <laughs> อืมจะตอนหน่อย อืม อืม ตอนใหญ่แล้วป่ะเนี่ย <laughs> พี่น้อง ซอยตอนใหญ่หลาย มันยำยาก <laughs> ยำบ่ขาดพี่น้อง ฮะแซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้องเด้อนะครับ อาหารบ้านๆเฮามื้อนี้ครับกินง่ายๆครับ อืม ปากน้ำ ปากน้ำกับลวกจิ้มพี่น้อง จับ อืม เฮียนะมันนี่ <laughs> น่องลายมันแซ่บมือก่อนพี่น้อง ลองลวกมึงดู อืม สะเดา ผักสะเดาหวานมันป่ะ <laughs> ลองกัน อย่างมาก อืม หวานที่มันบายดีพี่น้อง <laughs> อืมเสียงผมเลย แซ่บของแท้ครับพี่น้อง ยำมะขามลึกเลยครับ <laughs> อืม หยาบเลยพี่น้องเนาะ อืมเปื่อยบ่ โอ้หยาบนะ สดอันเดียวพี่น้อง สดเจียวขมน่ะ ไปเลย สดเดาแซ่บเลย ตบไถ่ด้วยของหวาน ข้าวหลาม อืม ว่าไงเนาะ อืม ร้อนเลยเนี่ย ยำ หยาบเลย เปลี่ยนกันเปลี่ยนหน่อยๆอ่ะ อืม อืม ปากน้ำงัวแก่ป่ะเนาะ มันก็หยาบนะครับ มันต้มจนเปื่อยนะครับ เจะบีมผม สะเดาเข้าไปอีก ผมเข้าไปอีกพี่น้อง ผมคูณสอง นี่คำใหญ่กันนะ สดน้ำพี่น้องจะบอกแคนเขา อืมงัวแก่บ่เนาะ งัวเฒ่าบ่เนาะ อืม แซ่บเหมือนกันเลยพี่น้องเด้อครับ วันนี้ <coughs> กินอาหารสุกๆพี่น้อง สลับกันไปนะครับ อืมมันหลายเนาะ เงินน้ำใหม่ แต่เนื้อมาแม่หลดครับแม่มัน น้ำมันดีฮะ อืม อืมอันนี้ หยาบพี่น้อง ลองดู เดี๋ยวมันอ่อนบอมเนาะ อืม ตัวนี้อ่อนพี่น้อง ตัวนี้หยาบแห้ง อืม ตัดสักกันละบัด <laughs> ลุบเลยพี่น้อง <laughs> หยาบเลย ยำบ่เข้า <laughs> อันนี้ได้อยู่ครับ เมื่อกี้มีสองปากเนาะเนาะ ปากน้อยกับปากใหญ่ปากใหญ่น่าจะหยาบพี่น้อง อืมโอ้ นี่เนี่ยพลอยเลย เพราะว่าผมต้มเปื่อยอยู่นะ อืม แต่เรื่องนั้นตัวหยาบตัวเนี้ย เมืองบ่บอกเด้อเหมือนพี่น้อง <laughs> ลองให้ดู อ๋อ หยาบพี่น้องดูนี่ อืมหวาน ครับ หาเหลือกกินตัวมันอ่อนเอาลวกจิ้มกัน อ่อนมั้ง อ่อนครับ เจอตัวอ่อนเจอตัวแก่ อ่อน โอ้ แก่เฮ้ย แข็ง นี่อ่อนแน่นอนเนี่ย อืมแน่มัน ไอ้แค่ไอ้ไอ้หยาบด้วยพี่น้องนะ หยาบ นี่ก็หยาบ ใหญ่มาก เจองัวเท่าอ่ะ หยาบขนาดพี่น้อง หยาบขนาดพี่น้อง ใหญ่อยู่ครับ ใครอยู่ลวกจิ้มมันนำพี่น้อง เขาบอกสันเนี่ย กินมื้อหลายแท้ มันหยาบเลยพี่น้องตัวนี้ เอามา สองปากครับ ปากหนึ่งอ่อนปากหนึ่ง หยาบนะครับ เจองัวเท่า หยาบขนาด ต้มเปื่อยมันได้กับบ่ กับหยาบคือเรา เอาเอาทำนี่นะครับเนาะ นี่ก่อนเอาเป็นของหวานก่อนนะครับพี่น้อง <laughs> ตบท้ายเดี๋ยวของหวานข้าวหลาม ของหวานพี่น้อง กัดเอาเลยอ่ะ เขาก็ หยาบ ไหนวะ อืม ใช่พี่น้อง ตบท้ายของหวาน ข้าวหลาม บังไงนึง <laughs> ฮะกินมาดีน้อง อืมกินหลายเลย จับเหนียวไปจน ลวกจิ้มจนเบิดแล้วเนาะปากน้ำมันหน่อยกับเบิดใหญ่กับ ย่างแดนใหญ่พี่น้องย่างใหญ่มันหยาบอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อกินบ่เบิดเพราะว่ามัน มันหยำบ่ได้มันหยาบ ไปต้มมาจะไปต้มอีกอยู่ต้มมาคักเลย เอามันไม่เปื่อยเลย นะครับ อ่ะครับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะนะครับฝากกดติดตามหรือว่ากด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ จังไดก็ขอฝากช่องฮ่องป่ง Channel ฝากกำลังแรงใจจังไดก็พบกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ